สวัสดีครับวันนี้มีเกมที่สำหรับคนที่ชอบสายสูงต่ำมาฝาก บอกเลยนะว่าเกมนี้อยู่ค่าย Always Spin ใช่เป็นหนึ่งในค่ายที่มีอยู่ในนิกเก้าเก้าเลยนะ นี่เล่นง่ายมาก bet ต่ำสุด สามสิบ บาทนะครับ สูงสุดได้ถึง หกพัน แล้วเบิ้ลได้ สอง ครั้งเป็น หมื่นสองพัน เลยนะสำหรับขาใหญ่ขาหนักแนะนำเลย หรือใครไม่มีตังค์ก็สามารถปั้นทุนได้ง่ายๆเลยดู มาแล้ว หมื่นสี่พัน โอ้โหบอกเลยนะครับว่าเกมนี้วัดที่ใจมากๆเลย จริงๆ มีให้ทายสองขาขาใหญ่กับขาเล็ก ใช่สูงกับต่ำเล่นง่ายมาก ได้ก็คือได้เลยนะครับ บอกเลยว่าเกมนี้ดูง่ายมาก แถมถ้ามีจาวิทด้วยนี่ยิ่งโคตรง่ายเลยนะครับ เพราะว่าดูได้จากเปอร์เซ็นต์เลย ใช่จาวิทก็ใช้กับเกมนี้ได้ โคตรแม่น จริงๆ บอกเลยนะครับว่าสำหรับคนที่ชอบการจบเป็นตาตาทายแบบเร็วๆ ให้มาเล่นเลย โคตรปัง <laughs> บอกเลยนะครับว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มนะครับ แล้วก็จาวิทเรามีแจกฟรีด้วยนะครับ ไม่ต้องทำ turn ไม่มีขั้นต่ำเลยนะ แล้วแถมเว็บเราอ่ะไม่ผ่าน agent เป็นเว็บตรง แนะนำเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากได้เว็บตรงมาอยู่ในมือเนี่ย แถมว่าเกมเนี่ยเข้าใหม่เป็นเกมแรกๆเลยนะ แบบว่าสมมติเป็นเว็บแรกๆเลยด้วย ใช่ของไทยเลยนะ ถ้าใครอยากได้ทางเข้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเม้นต์มาหรือไม่ก็ add ไปที่แอดนิกเก้าเก้าได้เลย ใช่ หรือทักแชทมาก็ได้นะ เดี๋ยวแจกทางเข้าให้ในแชทเลย บอกเลยนะครับว่าคุ้มสุดๆเลย ถ้าใครอยากเล่นนี่ทักแชทมาได้นะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผม นั่นก่อนไปมีได้มาอีกห้าร้อยหนำหนำ